สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสถียรจันทำ Channel ครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง เข้าเขตปัตตานีนะครับ อยู่ชายเลนะครับถนนเลียบชายทะเลนะครับ ทางซ้ายมือจะเป็นทะเล อ่าวไทยนะครับ ก็เดินทางใกล้จะถึงปัตตานีนะครับอีก50กิโลนะครับ หลังจากเดินทางออกมาจาก วังน้อยอยุธยา6 โมงแลงครับ ชายเลครับ เขตอำเภอเทพาครับจังหวัด ปัตตานีนะครับ เดินทางแบบคืนหนึ่งครับอีก มื้อหนึ่งนะครับ กับวอลโว่ FM 370นะครับ ทะเลครับ ทะเลอ่าวไทยครับ อยากจอดถ่ายวิวบรรยากาศครับแต่ว่า <coughs> เวลามันเร่งด่วนนะครับ ก็เลย ได้จอดนะครับ ถมที่ปรับภูมิทัศน์เพื่อก่อสร้างอิหยังบ่นะครับ ฝั่งทางขวามือเป็นสวนครับ ช่องเสถียรจันทำ Chanel ครับซอยสนับสนุนเด้อครับหลังจาก บ่ค่อยได้ถ่ายอีหลานะครับอุ๋งอิ๋งนะครับ เพราะสายงาน บ่ค่อยเหมาะปานใดนะครับมีโอกาสก็สิไปเก็บภาพบรรยากาศหน้าเวทีอีหลามาฝากนะครับผม แต่ว่าช่วงนี้ก็เบิ่งการเดินทางการทำงานไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ ติดทะเลไปจนฮอดพุ่นล่ะครับ อำเภอเทพาครับข้างหน้าเป็นอำเภอสี่แยกเทพานะครับ มาช่วงนี้สิใกล้ที่สุดทะเลนะครับ คลื่นบ่มีเงียบกริบ ถนนสี่เลนจนฮอด สุไหงโกลกแล้วครับ ปัตตานี56 กิโลนะครับ คาดว่าจะถึง บิ๊กซีปัตตานีก็3 โมง 3 โมงน้อยๆนะครับ มา ส่วนนี้ก็ ทะเลก็สิห่างไปแหน่จักหน่อยนะครับ อาจจะได้ยินตีติดๆนะครับเพราะว่าใส่ความเร็วนะจักหน่อยนะครับ70ย่านบ่ทันส่งของนะครับ ฟ้าก็มืดท้องฟ้า หนองจิกนะครับทะเลครับ จะมีเป็นช่วงๆ ค่ายลูกเสือบ่ครับ ผู้ใดเคยมาทางนี้นะครับ เม่นบอกนะครับ ผมก็ช่วงนี้ก็นานๆที่ได้มาส่งของ บิ๊กซีจักเทื่อหนึ่งนะครับ ปัตตานีนราธิวาสนะครับสุไหงโกลก ไปอยู่ครับแต่ว่าบ่ได้ไปบ่อยนะครับ อันนี้ก็บ่ใกล้ทะเลนะครับแต่ว่ามันมีป่ามีบ้าน มันก็เลยเดี๋ยวบ่เห็นนะครับ หมวดการทางเทพานะครับ เดี๋ยวนี้ไกลแห้งแล้วครับ ก่อสร้างยังครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ทำเวลาในการเดินทางจักหน่อยครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสี่แยกเทพานะครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ